ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องอะไรคะ
BoosMook Twins
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะไปงานอะไรคะคุณพีท
Prada ครับ
ใช่ ที่สยามพารากอนนะคะ เราก็กำลังจะเดินไป Prada Pop Store นะคะ แฟนคลับก็คือรอรับเหล่าดารานะคะ ก็คือคนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย นี่นะคะ ก็คืออยู่กับคุณดีค่ะ คุณบีนะคะ เราก็คืออยู่ในลุค Prada นะคะ แล้วก็เพิ่งเข้างาน Prada มานะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในงาน กำลังเข้างานนะคะ ก็คือแฟนคลับเยอะมาก สกายก็มาแล้วนะ ก็คือแบบช่างกล้องเยอะมาก รอ บรรยากาศภายในงานนะคะ คุณพีชก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ มีขนมคอยบริการอะไรอะคะ เป็นโฟกาค่ะ ฟอกา มี backdrop อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ มีดีเจนะคะ เป็น เฮียก็มาเต้นนะคะ กายก็แบบว่ามาถ่ายรูปนะคะ แบบว่าน่ารักมาก วันนี้เราก็อยู่กับคุณบิลกินนะคะ คุณพีทก็กำลังเลือกของอยู่นะคะ เลือกของอยู่นะคะ คนเยอะมาก แล้วก็แบบ ก็คือคนเยอะมาก เนี่ยบิวกิน อร่อยไหม อร่อยปะ วันนี้ก็มาถ่ายกับตูตะวันนะคะ กำลังจะไปถ่ายกับจูเน่นะคะ จูเน่ขอถ่ายรูปได้ไหม ตอนนี้ก็เจอพี่แก๊ปนะคะ คนเยอะมาก คุณพีทก็คือถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็เพิ่งรู้ว่าในช็อป Prada จะมีสปอตไลท์ส่อง <laughs> ให้กับคนลองเสื้อนะคะ ขาวมาก ขาวโอโม่ไปเลยนะคะ ไปลองต่อค่ะ ก็มาจิบแชมเปญนะคะ เอาแก้วไหนดีอะแก้วนี้ เอานี้ฟองปุดๆ เอาปะ เชียร์ค่ะ
ดำมันจะดูแบบ
ผ่อง ใช่ แต่ว่าสีขาวก็คือโอเคนะคะ โอค่ะ แต่สีดำก็จะขับผิวนะคะ นี่ค่ะ
เชื่อครับ
จัดเป็นชุดไปแล้วนะคะ
เราขอแพ็คก่อน
ใช่ <laughs> ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณพีทก็ซื้อเรียบร้อยนะคะ
มาอุดหนุนกับพี่บีได้นะครับ จริงๆ อยู่ที่สาขาเอ็มโพเรียมนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ
เอเอ็มโพเทียเอ็มโพเทีย
อ่า ที่ช็อป Prada ใช่ไหมคะ
ช็อป Prada ครับ
Prada EmQuartier กับคุณบีนะคะ ค่ะ
อุดหนุนเยอะๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ